ถ้าพูดถึงกระแสละครภาพยนตร์และดาราไทยเราทุกวันนี้ ไม่ได้ดังเพียงแค่ประเทศเพื่อนบ้านรอบไทยเหมือนในอดีต แต่ตอนนี้สามารถดังไปไกลถึงจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี รวมถึงประเทศต่างๆในทวีปอื่นๆอีกด้วย โดยเฉพาะประเทศจีนที่เริ่มมีกระแสละครและภาพยนตร์ไทย จนต่อยอดให้ดาราไทยบางคน สามารถไปรับงานที่ประเทศจีนได้ เช่น ไมค์ จากเรื่อง Full House Remake นนกุลจากเรื่องฉลาดเกมโกง อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือบุพเพสันนิวาสที่ทำให้กระแสชุดไทยของเราดังไปไกลถึงต่างแดน จนเป็นที่นิยมใส่ตามกัน นำชุดไทยเราติดโพลชุดประจำชาติที่สวยที่สุดในโลกหลายๆโพลอีกด้วย นอกจากกระแสบุพเพสันนิวาสอีกกระแสหนึ่งที่ดังและปังมากของไทยก็คือซีรีส์วายที่ทำให้หัวใจสาววายน้อยใหญ่ทั่วโลกต้องสั่นสะท้านในความน่ารักของละครไทยเราจนมีการจัดแฟนมีตในหลายๆประเทศเพื่อพบปะกับแฟนๆในต่างแดน ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ